When I wake up in the morning, drinking coffee on my balcony.
สำหรับ CEO เรานะบอกเลยว่าไม่ธรรมดานะครับฉายแววเท่ากับพรีเซนเตอร์หลาย ๆ คนเลยนะฮะเพราะว่าวันนี้ทำงานดีมาก แล้วก็มีความเป็นมืออาชีพมากนะครับ
For everything.
ก็มีการคุยคอนเซปต์ว่าเราอยากได้คอนเซปต์ดูเป็นสาวมาดามฟินนะครับ แล้วก็ให้ดูสวยนะ มีผิวที่สวยนะครับ วันนี้น้องฉัตรก็เลยทำการเนรมิตนะครับให้กับคุณทรายนะฮะโดยแต่งหน้าเป็นอารมณ์ earth tone นะครับ แล้วก็ค่อยๆ ปรับลุคเนี่ยจากน้อยๆนะค่อยๆ เพิ่มมากขึ้นนะครับ วันนี้เราก็มีถ่ายด้วยกันทั้งหมด5ชุดนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะฮะก็มีหลากหลายสไตล์นะครับ
Stay around.
สวัสดีค่ะทรายมาดามฟินนะคะ วันนี้ก็ทรายอยู่ที่ชุดดีสตูดิโอนะคะ วันนี้มาถ่ายแบบพรีเซนเตอร์มาดามฟินคนล่าสุดค่ะ <laughs> ก็คือตัวเองนั่นเองนะคะฝากติดตามมาดามฟินด้วยนะคะ ปกติคอยแต่มาเฝ้าดารา วันนี้มาถ่ายเอง บรรยากาศวันนี้ก็เรียบง่ายสบายๆ แต่ว่าทรายก็จะเก่งทุกรอบนะคะ ต้องขอบคุณช่างภาพค่ะ วันนี้น้องบูมแบบว่าถ่ายได้แบบ relax มาก แล้วก็ปกติเนี่ยทรายเป็นคนที่ acting ไม่เก่งน้องช่างภาพก็น่ารักมาก ทีมงานน่ารักทุกคนค่ะ วันนี้ก็สไตล์ working woman นะคะ ดูโตขึ้นมาอีกหน่อยนึง เริ่มมีเซ็กซี่บ้าง แล้วก็ชุดอันนี้เป็นชุดสุดท้ายนะคะ เป็นแบบแนวแบบเกาหลีเกาหลีนิดนึงค่ะ ก็ยังไม่เคยถ่ายแบบนี้เหมือนกัน
ยังไงก็ต้องขอขอบคุณมาดามฟินนะครับที่ให้น้องฉัตรนะฮะได้มีโอกาสมาแต่งหน้านะครับแล้วก็ดูแลความงามให้กับตัวคุณทรายเอง แล้วก็พรีเซนเตอร์อีกหลายๆท่านนะครับยังไงก็ขอให้มาดามฟินนะครับอยู่กับคนไทยไปนานๆนะครับ